ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่างวุฒิเที่ยวตามใจ .com นะครับ ก็จะมา นำเสนอวิธีการตั้งค่า โปรแกรมอัด วิดีโอหน้าจอ โปรแกรมสุดฮิตนะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Bandicam นะครับ สำหรับ โปรแกรม Bandicam เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับอัดวิดีโอหน้าจอสำหรับวิธีการที่เราต้องการจะ cast เกมหรือ ต้องการอัดอะไรก็ได้นะครับ หรือถ่ายภาพหน้าจอนะฮะโปรแกรมนี้จะทำได้ครบหมด พอดีเมื่อวานนี้ผมเจอปัญหา ใช้อยู่แล้วมันเสียงมันหายนะครับ ผมก็เลย ไป หาวิธีการทำซึ่งเปิดเข้าไปดู YouTube ก็ แต่ละท่านที่อธิบายไว้ก็เสียงค่อยมากนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาอัดวิดีโอเพื่อ จะมา สอนวิธีการทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ วิธีทำไม่ยากนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับนะที่หน้าจอเราก็จะมีโหมดต่างๆนะฮะโหมดนี้ก็สำหรับ ไว้ บันทึกขณะเราเล่นเกมแล้วก็ การ cast เกมอะไรต่างๆนะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งค่าให้เราเข้าไปที่นะฮะขั้นสูงนะครับ ข้างในนี้จะมี หมวดหมู่ย่อยๆอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปนะครับ การบันทึกการตั้งค่าวิดีโอนะครับนี่ครับ ผมแนะนำให้ตั้งนะฮะอุปกรณ์เสียงหลักครับ ก็คือ ไมโครโฟนที่เราต้องการจะใช้นะฮะ นี่ฮะเราเข้าไปเลยของผมเป็นไมโครโฟนมันจะเสียบเข้ากับ โปรแกรม Realtek นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ กล้องเว็บแคมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น speaker ของโปรแกรม Realtek แล้วก็ Windows 7 Sound นะครับ ให้เราให้ผมให้แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะฮะเข้าไปเสร็จปุ๊บ อุปกรณ์เสียงรอง แนะนำให้ปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไปดูที่เว็บแคมเว็บแคมตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเรา cast เกมหรือเรารีวิวอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องการให้มีภาพวิดีโอมาขึ้นโชว์ที่ วิดีโอที่เราต้องการ จะนำมาเผยแพร่นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปที่ตัวนี้ติ๊กถูกเข้าไปนะฮะเราก็จะมีภาพของเรานะฮะไปขึ้นอยู่ในวิดีโอด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับได้นะว่าจะให้อยู่ที่ทิศทางไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ ความสำคัญในการบันทึกนะครับ ให้ใช้แบบปกตินะครับ ถ้าคอมเราแรงไม่พอให้ใช้แบบปกตินะฮะ เพียงแค่นี้เองครับ โปรแกรม Bandicam ก็ สามารถอัดเสียง อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ผมใช้ Windows 10 นะฮะ Windows 10 ปรากฏว่าอัดเสียงจะ อัดได้ไม่กี่ คือผมอัดวิดีโอไปจนจบอะ เสียงมันจะไปขาดหายอยู่ช่วงที่ใกล้จะจบอะ หลายรอบเลย ทีแรกผมก็นึกว่าเป็นที่ปัญหาอะไรนะที่ไหนได้มันเป็นที่ปัญหา Windows ฮะ ผมก็เลยทำการลง Windows ใหม่เป็นลง Windows 7 ไปปรากฏว่า work ครับ Windows 7 นะ แล้วก็การตั้งค่าไฟล์วิดีโอเนี่ย นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น นะถ้าสมมุติเรามีการ์ดจอนะครับให้ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ H264 NVIDIA NVENC นะฮะ ตัวนี้จะทำให้การบันทึกวิดีโอราบรื่นนะฮะ frame rate ให้ใช้แค่ 30 ก็พอนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวนะคุณภาพ 80 นะครับแล้วก็ bitrate สำหรับเสียงก็ใช้ 192 นะครับจะคมชัดดี นะฮะ แล้วก็ใช้เป็นไฟล์ AVI ไปเลยนะ มันจะ เอา match ของมันพอดีนะครับเพียงแค่นี้เราก็กดตกลงนะฮะ นี่ครับก็เป็นการตั้งค่าโปรแกรม Bandicam แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่เพิ่งซื้อไมค์มาใหม่ๆนะครับ ให้เสียบเข้าไปที่ช่องด้านหลังนะครับแนะนำให้เสียบด้านหลังนะครับเสียบไปที่ช่องสีชมพูนะครับ นะพอเสียบช่องสีชมพูปุ๊บนะเมนบอร์ดของเราที่เราลงโปรแกรม การกำหนดค่าเสียงนะอย่างของผมเป็นของ Realtek นะฮะพอเสียบเข้าไปปุ๊บ โปรแกรมจะเด้งขึ้นมานะครับถามว่า เรา จะใช้ แจ็คที่เราเสียบเนี่ยเป็นไมโครโฟนใช่ไหมแล้วก็ตอบว่าใช่นะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมเขาก็จะ fix ให้เราเองนะครับหลังจากเขา fix โปรแกรมเสร็จนะฮะ ก็เราก็เข้ามาดูใน แผงควบคุมเสียงของ Realtek นะฮะสำหรับ คลิปนี้ก็เป็น ของผมใช้เป็น Realtek นะฮะ นี่ฮะ การบันทึกเสียงนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เสียงที่เราบันทึกเสียงค่อยเสียงดังนะครับ ของผมตั้งไว้ประมาณ70นะครับถ้าเกินกว่านั้นมันจะมีเสียงวีดเสียงฮัมนะฮะผมตั้งไว้แค่นี้แล้วก็ความดังในการเล่นลำโพงของผมนะผมจะตั้งไว้อยู่ประมาณ 80-90 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งไมโครโฟนผมแนะนำอย่า นะฮะ ไม่ต้องไปเร่งนะครับเพราะว่ามันจะมีเสียงรบกวนเยอะ เสร็จแล้วก็ ตรงโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับเพราะติ๊กแล้วเสียงเราจะแหลม แล้วก็ การก่อตัวของลำแสงนะฮะตัวนี้จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ นะ เพียงแค่นี้นะครับ โปรแกรม Bandicam ของเราก็สามารถ อัดเสียงเข้าไปในวิดีโอได้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมวิดีโอแล้ว โดนใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับแล้วจะมีทริค ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ